สวัสดีค่ะ Good afternoon. The fifteen to part of verbs คำกริยาตอนที่ สิบห้า นะคะอ่าตอนนี้ก็เป็นตอน would rather and had better ค่ะกริยา กริยาวลีนะคะ หรือเป็นกริยาช่วยก็ได้นะคะทั้งสองวลีเป็นกริยาช่วยในความหมายว่าดีกว่าดีขึ้น Would rather นะคะ ใช้กับทุกประโยค ทุกการ มีหลักการใช้ในการแนะนำแล้วก็เลือกในสิ่งที่ดีกว่าและก็ไม่เปลี่ยนรูปด้วยนะคะ ประโยคบอกเล่านะคะ ตัวอย่างนะคะ I would rather wait until tomorrow. ฉันจะคอยนะคะจนฝ่าจะถึงพรุ่งนี้นะคะ อาจจะดีกว่านะคะประโยคคำถามนะคะ Would we rather go by air or by sea ค่ะพวกเราอาจจะไปทางเครื่องบิน หรือว่าทะเลดีนะคะ จะไปทางไหนดีนะคะ ไปทางเครื่องบินหรือไปทางทะเลดีนะคะ หรือไปทางเรือดีนะคะ ประโยคปฏิเสธ อาจจะมีรูปเป็น You would rather not talk about it. คุณไม่ควรพูดถึงมันจะดีกว่านะคะประโยคปฏิเสธนะคะประโยคคำถามปฏิเสธนะคะ would not นะคะ วงเล็บ wouldn't นะคะ I rather go ฉันไม่ไปจะดีกว่าหรือนะคะ ฉันไม่ไปอาจจะไม่ดีกว่าหรือนะคะ Had better นะคะ ใช้แสดงการแนะนำไม่มีการเลือกเป็นกันเองเป็นได้ทุกการทุกรูปประโยค Had better นะคะ ย่อเป็นรูปนี้นะคะ ติดกับประธานได้นะคะ เช่น I think you นะคะวงเล็บนะคะ you had better นะคะ take a taxi ค่ะฉันคิดว่าคุณไปแท็กซี่จะดีกว่านะคะ You had better go and see her today ค่ะคุณควรไปพบเธอวันนี้จะดีกว่านะคะ Hadn't you better go and see your dentist today? คุณควรไปพบหมอฟันของคุณวันนี้ไม่ดีฝ่าหรือนะคะข้อควรจำนะคะ Would rather ใช้ในการเลือกแล้วก็แนะนำส่วน had better ใช้ในการแนะนำไม่มีการเลือกนะคะคลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ขอให้มีความสุขโชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ Good afternoon.